สวัสดีค่ะ สยามธุรกิจสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพาริสาสยามธุรกิจนะคะที่ตำบลคูขาดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะวันนี้เราอยู่ที่สวนดอกสลิดหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดอกขจร ซึ่งตอนนี้เป็นพืชเศรษฐกิจมากๆนะคะเพราะว่าคนจะนิยมทานมากๆเลย และที่สำคัญค่ะ แปลงนี้เป็นปลอดสารพิษ 100% นะคะเป็นพืชออร์แกนิกด้วย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผม คุณเดชชมนาวังนะครับ
ค่ะ ก่อนที่จะมาทำแปลงดอกขจรทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
ทำนาแล้วก็
ค่ะ
ค้าขายอย่างหนึ่งแล้วทีนี้
ค่ะ
เวลาว่างที่เป็นประโยชน์ก็คือ ผมทำงานเป็นสมาชิกอบตนะครับ
อ๋อค่ะแล้วทำไมถึงหันมาทำดอกขจร
ครับ อ๋อ
หรือเรากินเองอยู่แล้วหรือว่ายังไง
ก็เห็นมัน เป็นพืชที่มีสุขภาพดีนะครับที่เรากินแล้วเข้าไปครับครับแล้วทีนี้ก็หันมาปลูกพืชปลอดสารพิษนะ
ค่ะ ค่ะ ทำไมถึงมีแนวคิดยังไงที่จะมาทำเป็นพืชผักปลอดสารพิษ
อืมปกติเราก็ กินผักเป็นอาหารอยู่แล้วนะครับครับแล้วทีนี้ก็
ค่ะ
มีดอกสลิดขึ้นมา แล้วทีนี้เป็นผักเพื่อสุขภาพก็เลย
ค่ะ
ลองปลูกดูนะครับ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ปลูกแล้วนะแล้วก็มาทำพันธุ์ทำไมถึงทำพันธุ์ขายต่อคะช่วงนี้เป็นช่วงพักดอกหรือว่ายังไง
ครับ ครับครับช่วงพักดอกครับ
อ๋อก็คือขายได้ทั้งดอกแล้วก็ทั้งต้นพืช
ขายได้ทั้งดอกทั้งต้นนะครับ
นะท
คีรับ
นี้ราคาดอกขจรเนี่ยอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละเท่าไหร่
ประมาณ200นะครับ
ประมาณ200 บาทนะคะแล้วเห็นว่าสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของพี่คุณเดชเนี่ยต่อวันวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า1,000
200 บาทนะครับครับ
บาทด้วยนะคะท่านผู้ชมใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ในพื้นที่ประมาณกี่ตารางวาหรือว่ากี่ไร่
ประมาณ100 ตารางวา
100ตารางวา
ครับเพราะว่ามันเป็นที่ว่าง
นะคะ แล้วใช้กี่ต้นคะ
ประมาณ300 ต้นครับ
300ต้นต่อ100ตารางวาให้ผลผลิตนะคะวันหนึ่งเนี่ยเก็บขายได้ประมาณวันละ1,000
ครับ ครับ ครับ
กว่าบาทเลยทีเดียวทีนี้เรามาพูดคุยกันถึงขั้นตอนการปักชำหรือทำพันธุ์ของดอกขจรกัน
ครับ ครับ ครับ
นะคะว่ามีวิธีการจะต้องเตรียมดินเตรียมอะไรแบบไหนยังไงบ้างขั้นตอนแรกต้องทำอะไรก่อนคะ
ขั้นตอนแรกเราก็มีแกลบดำนะครับมีแกลบดำแกลบขาวแล้วก็มีดินส่วนหนึ่ง
ค่ะ อันนี้คือขั้นตอนการเตรียมดินค่ะ
ครับ แล้วก็มีพระเอกของเรานะครับ ก็มีตัวนี้ผมใช้สบู่พัดนะครับ
นี่เลยค่ะ
ครับ
อันนี้คือพระเอกของเราเลย
นี่ครับ อันนี้ครับ
ทำไมถึงเลือกใช้ปุ๋ยโชบุพัทเป็นส่วนผสมในการเตรียมดินคะ
เพราะว่ามันมีแร่ธาตุนะครับแร่ธาตุครบทั้ง3อย่าง NPK
NPK ครบ
ครับ
ธาตุอาหารรองครบ
ครับ
มีแล้วก็มีธาตุอาหารเสริมด้วยนะคะที่สำคัญ
ครับ ครับ
นอกเหนือจากนั้นก็คือมีแร่ธาตุภูเขาไฟเซโอไลต์อยู่ในนี้ด้วยนะคะแล้วก็ธาตุอาหารที่จำเป็นกับความต้องการของพืชอยู่ในนี้
ครับ ครับ
นะและที่สำคัญสังเกตดูที่เม็ดของปุ๋ย ที่มั่นใจเพราะว่า ไม่มีดินเป็นส่วนผสม
ครับไม่มีดินส่วนผสม
นะคะอันนี้ไม่มีดินนะคะเป็นเนื้อปุ๋ย 100% เลยใช่ไหมคะและที่สำคัญก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์
ครับ ครับ
100% ด้วยอันนี้จะใช้ในเรื่องของการเตรียมดิน
ครับ ครับเรื่องของการเตรียมดิน
นะ หลังจากเตรียมดินแล้วทำขั้นตอนไหนต่อคะ
หลังจากการเตรียมดินแล้วเราทีนี้เราก็ไปตัดกิ่งมานะครับตัดกิ่งมาแล้วก็ให้พอเหมาะประมาณ
ตัดกิ่ง ค่ะ ค่ะ
ของระยะของตาของเขาครับแล้วทีนี้เรามาแช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มี น้ำยาแช่นะครับ
เพื่อแช่เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการแตกราก
ครับ ครับแตกราก
ใช่ไหมคะทำให้ต้นพืชแข็งแรงนั่นเองแล้วที่สำคัญก็จะช่วยในเรื่องของการแตกใบได้เร็วขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือซูเปอร์ริชี่โกนะที่จะช่วยในเรื่องของขั้นตอนการแช่
ครับตัวนี้ครับ ครับ การแช่การชำนะครับ
นะประมาณกี่นาทีคะก่อนที่จะปักชำ
ประมาณ30 นาทีครับ
แช่ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีเสร็จแล้วก็ปักชำลงในถุงแบบนี้
ครับ ครับผม
นะเมื่อปักชำลงในถุงแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ
กี่วันคะพี่คุณเดชที่จะออกเป็นใบ ประมาณใช้เวลาประมาณกี่วันคะ
ประมาณ10 กว่าวันนะครับ
ประมาณ10กว่าวัน
ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ
จะออกมาประมาณนี้นะ
ครับ ครับประมาณนี้ครับ
หลังจากที่ประมาณ10กว่าวันแล้วออกยอดประมาณนี้แล้วก็สามารถที่จะฉีดพ่นต่อได้
ครับฉีดพ่นต่อได้
นะหรือให้อาหารทางใบได้ต่อเลย
ครับ
นะให้อาหารทางใบจะเป็นตัวไหนคะ
ทั้งสองตัวนะครับ
อ๋อทั้งสองตัวเลยก็คือพระเอกนางเอกของเราเลยนะ
ครับ ครับพระเอกนางเอกครับ
ซูเปอร์ริชี่โกและซูเปอร์ริชี่พาวเวอร์นะคะสองตัวนี้เลยนะอย่างที่บอกตัวนี้ช่วยเรื่องของการเร่งผลผลิตอยู่แล้วนะแต่อันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิต้านทานให้กับต้นพืชแล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคพืชด้วย
ครับ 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 ครับ
นะคะก็ฉีดพ่นเข้าไปในปริมาณเท่าไหร่คะ
ครับ นิดเดียวครับอย่างละ2 ซีซีครับ
อย่างละ2 ซีซีต่อน้ำ
ครับ 20 ลิตรครับ
20 ลิตรนะคะฉีดพ่นเข้าไประยะห่างประมาณ
ครับ ครับ
7-10 วัน
7 ถึง 10 วันครับ
หลังจาก 7-10 วันเราฉีดเข้าไปแล้วนะคะ 7-10 วันจะออกมาประมาณไหนคะ จะออก
ประมาณนี้นะครับ
โอ้ 7-10 วันฉีดไปครั้งแรกเนาะฉีดครั้งแรกก็จะออกมาประมาณนี้เลย
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
แล้วเราสังเกตดูด้านล่างนะครับกำลังเตรียมโพลแล้วครับ
นี่แสดงถึงความสมบูรณ์ของต้น
ครับ ของดิน
ของ
ของครับ
แล้วก็ต้นพืชด้วยนะ
ครับผม ครับ
ก็คือมั่นใจได้เลยว่าอันนี้เอาไปลงแปลงเกิดแน่นอน
ได้เลย
100% ใช่ไหมคะ 1,000,000% นะ
1,000,000%ครับ <laughs>
แล้วที่สำคัญหลังจากฉีดไปรอบแรกรอบที่2นะระยะห่างอย่างที่บอก 7-10 วันนะคะฉีดไปรอบที่2ได้ประมาณไหนละได้ประมาณต้นไหนเอ่ย
ครับ ประมาณต้นนี้ครับ
ประมาณต้นนี้นะคะฉีดไปรอบที่2ก็คือระยะห่าง7วันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ได้ประมาณนี้เลย
ครับ
นะคะแล้วหลังจากนั้น ที่จะสามารถลงแปลงได้เลยนี่จะต้องประมาณต้นไหนคะที่เอาไปลงแปลงได้เลย นี่เลยนะฉีดได้ประมาณ 3 ครั้งไหมคะ
นี่เลยครับก็เป็นครับ ครับ ครับ
นะคะประมาณ 3 ครั้งก็จะ
ครับ
โผล่ออกมาแบบนี้สามารถที่จะไปเตรียมลงแปลง
ครับ ครับ
ลงพื้นที่ได้เลย
ครับ
นะคะอันนี้ก็คือมั่นใจได้เลยว่าแข็งแรงแน่นอน
ครับแข็งแรงแน่นอน1,000,000%ครับ
นะคะแล้วถ้าสมมุติว่ามี ท่านผู้ชมที่สนใจนะอยากจะทำ ดอกขจร
อ๋อครับ
นะคะอยากจะ ซื้อพันธุ์จากพี่บุญเดชเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะมาที่สวนนี้ได้เลยไหม
ได้ครับ
นะคะอยู่ที่ตำบลคูขาดอำเภอคงนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะแล้วก็มาติดต่อได้ที่พี่คุณเดชชมนาวังนะคะหรือติดต่อสอบถามผ่านทางนะคะ
ครับ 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 ครับ
เจ้าหน้าที่หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจของเราได้นะคะแล้วก็เราจะพามาชมสวนแบบนี้พร้อมทั้งให้คำแนะนำฟรีด้วย
ครับ ฟรีครับ
นะคะ
ครับ
แล้วคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมเราจะมาดูวิธีการและขั้นตอนการทำค้าง
ครับ
การเตรียมแปลงลง
ครับ
พันธุ์ตัวนี้
ครับ
นะคะเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ดิฉันพาริสาพี่คุณเดชแล้วก็สยามธุรกิจขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ